ทองคำกำลังเตรียมพุ่งสู่หลักไมล์ใหม่ที่ 4,000 ดอลลาร์ต่อออนซ์หรือไม่ นี่คือคำถามที่นักลงทุนหลายคนกำลังติดตามอย่างใกล้ชิด โกลด์แมน แซคผู้เชี่ยวชาญด้านการเงินชื่อดังคาดการณ์ว่า ราคาทองคำมีโอกาส upside อย่างต่อเนื่อง และอาจทะลุเป้าหมาย 4,000 ดอลลาร์ต่อออนซ์ในช่วงกลางปีหน้า ซึ่งสิ่งนี้น่าจะทำให้นักลงทุนหลายคนรู้สึกตื่นเต้นแต่ทำไมทองคำถึงมีแรงบันดาลใจอย่างนี้ คำตอบอยู่ที่แรงซื้อจากนักลงทุนภาคเอกชนที่กำลังเปลี่ยนแปลงแนวโน้มตลาดอย่างมีนัยสำคัญ แต่นี่คือจุดที่คนใหญ่บางคนอาจพลาด แดน สอทุฟเวนนักวิเคราะห์ชั้นนำจากโกลด์แมน แซคเปิดเผยว่ากระแสเงินไหลเข้ากองทุน ETF ที่อ้างอิงทองคำ BULLIONBACKED ETF มีแรงมากกว่าที่คาดการไว้เพราะนักลงทุนภาคเอกชน เริ่มหันมาสนใจทองคำมากขึ้น ซึ่งสิ่งนี้ส่งผลให้ราคาทองคำมีโอกาสปรับตัวขึ้นอย่างต่อเนื่อง และอาจทะลุเป้าหมาย 4,300 ดอลลาร์ต่อออนซ์ภายในสิ้นปีหน้า ซึ่งเป็นตัวเลขที่น่าทึ่งมาก แล้วทำไมทองคำถึงเป็นที่นิยมอย่างนี้ ทองคำไม่ได้เป็นเพียงแค่สินค้าโภคภัณฑ์ แต่ยังเป็นสินทรัพย์ปลอดภัย ที่นักลงทุนหลายคน ใช้เป็นการกระจายความเสี่ยง โดยเฉพาะในช่วงที่เศรษฐกิจมีความไม่แน่นอน เช่นการชะลอตัวของเศรษฐกิจโลก หรือความกังวล ด้านการคลังจากสถานการณ์ชัตดาวน์รัฐบาลสหรัฐ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ทำให้ค่าเงินดอลลาร์อ่อนตัวและทองคำกลายเป็นทางเลือกที่น่าสนใจ แต่คุณคิดยังไง บางคนอาจคิดว่าราคาทองคำที่สูงขึ้นอย่างรวดเร็วนี้อาจเป็นเพียงแค่บับเบิลและอาจมีการขายลงในอนาคตแต่โกลด์แมน แซคมองว่าแม้ว่าราคาทองคำจะมีการปรับตัวขึ้นอย่างรวดเร็ว แต่ยังมีโอกาส upside ต่อไป โดยเฉพาะหากธนาคารกลางสหรัฐ เฟดตัดสินใจลดอัตราดอกเบี้ย ซึ่งสิ่งนี้จะทำให้ทองคำดึงดูดนักลงทุนมากขึ้น แล้วคุณจะเข้าซื้อทองคำหรือไม่ก่อนตัดสินใจคุณควรศึกษาข้อมูลอย่างละเอียด และพิจารณาว่าการลงทุนในทองคำเหมาะสมกับโปรไฟล์การลงทุนของคุณหรือไม่ และอย่าลืมว่าการลงทุนมีความเสี่ยง และคุณควรกระจายความเสี่ยงให้เหมาะสม